สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจคณิตศาสตร์ by chayaz นะคะ หัวข้อในวันนี้ที่อ้อมจะนำมาสอนก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการหาค่าอัตราการเปลี่ยนแปลงในบทของแคลคูลัสเนาะเนื้อหาประมาณม.5 ม.6 บางโรงเรียนถ้าเป็นห้อง gifted ก็อาจจะสอนตอนม.5 ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็หัวข้อที่จะนำมาสอนเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เคยสอนเรื่องการหาลิมิตไปแล้วการ conjugate การดึงตัวร่วมทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับลิมิตอะเคยสอนไปแล้ว ความต่อเนื่องก็เคยสอนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้ก็คือจะไล่ลำดับมาเลย ก็จะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะคะ ก็คือนี่เลยตามหัวข้อตรงนี้เนาะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะคะ ซึ่งอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนี่ยมันก็จะมี2แบบด้วยกัน แบบแรกก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลง เฉลี่ย จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่ในอีกกรณีหนึ่งก็คือจะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะที่ x มีค่าใดๆ ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเนี่ยคือจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งก็คือจะต้องมีตัวเลขอะ2ค่า จาก a ไป b จาก1ไป2จากไหนไปไหนก็แล้วแต่คือต้องมีตัวเลข2อัน แต่ถ้าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงธรรมดาเมื่อ x มีค่าใดๆ มันจะมีตัวสูตรที่เป็นฟังก์ชันลิมิตเข้ามาด้วย ซึ่งสูตรอันนี้ก็คำนวณไม่ยากนะคะ อย่างข้อที่1เนี่ยในกรณีแรกอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยสูตรมันจะเป็นฟังก์ชันของ x บวก h ลบฟังก์ชัน x แล้วส่วนด้วย h อันนี้คือในกรณีที่เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะ แต่ถ้าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเมื่อ x มีค่าใดๆ มันก็จะเพิ่มคำว่าลิมิตเข้าไป นอกนั้นนะคะเหมือนเดิมหมดเลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจำไม่ยาก ถ้าจำอันนึงได้สูตรอีกอันนึงก็ต้องจำได้ จำแค่ว่าเฉลี่ยไม่มีลิมิต เปลี่ยนแปลงเมื่อ x เป็นใดๆ ต้องมีลิมิตแค่นั้นพอ แต่ว่าเดี๋ยวส่วนเรื่องของสูตรแต่ละอันจะใช้ยังไง เมื่อเจอโจทย์แบบไหนจะรู้ได้ไงว่าใช้โจทย์หรือใช้สูตรอันไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ อย่างตัวอย่างที่1เนี่ยโจทย์เขากำหนดมาแล้วนะคะว่าให้ฟังก์ชัน y เนี่ยซึ่ง y เนี่ยจริงๆมันก็คือตัวแปร f(x) ตัวแปรเดียวกันนะคะ มีค่าเป็น x กำลัง2บวก 2x ลบ1ข้อ1บอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนี่มีคำว่าเฉลี่ยแสดงว่าก็ต้องมี2จุดถูกไหมก็คือจาก x ลบ2ถึง x เท่ากับ3 x เท่ากับลบ2เนี่ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นแต่ถ้า x เท่ากับ3อันนี้คือจุดสิ้นสุดหรือว่าจุดปลาย เพราะฉะนั้นจากในสูตรอะเราบอกว่าไงนะจาก x ไปยัง x บวก h แล้วเราก็ใช้ฟังก์ชันมีค่าดังนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน x บวก h ลบฟังก์ชันเริ่มต้นแล้วค่อยส่วนด้วย h แสดงว่า ฟังก์ชันที่เราจะเอามานำมาแทนค่าในสูตรตรงนี้ต้องเป็นฟังก์ชันที่เป็นจุดปลายก่อน เพราะฉะนั้น เอาจุดปลายมาเป็นตัวตั้งนะคะ ก็จะได้เป็น f 3ลบ f ลบ2นะคะ เพราะว่า โจทย์ให้มาเป็นลบ2กับ3เนาะ ส่วนตัวล่างนะคะ ค่า h ตรงนี้เกิดจาก เอา2อันนี้มาลบกัน ก็เอาตัวปลายเป็นตัวตั้งก็คือ3ลบกับ ลบ2ย้ำนะคะ เราจะนำตัวปลายมาเป็นตัวตั้งตลอดเลยสังเกตไหม ต่อให้เป็นค่าของฟังก์ชันก็เอา3ขึ้นก่อน ต่อให้เป็นตัวเลขธรรมดาก็เอา3ขึ้นก่อนอยู่ดี วิธีการแทนค่าก็ไม่ยากเลย ถ้าโจทย์ต้องการ f 3หมายความว่าเราก็แทน x เนี่ยเป็นเลข3เข้าไป ก็จะเป็น3 3 9 3 2 6 แล้วก็ลบ1ต่อมาแทน x เป็นลบ2ก็จะกลายเป็น4ลบ4ลบ1แล้วข้างล่างนะคะ3ลบลบ2มีค่าเป็น5อันนี้ก็ลากเส้นไป ก็คือคิดเลขธรรมดาปกติ ในวงเล็บแรกนะคะ9บวก6ลบ1มีค่าเป็น15 15ลบ1เหลือ14อีกวงเล็บหนึ่งนะคะได้ลบ1 14ลบลบ1ลบเจอลบกลายเป็นเครื่องหมายบวกกลายเป็น15ถูกไหม15หาร5มีค่าเป็น3จบแล้วแสดงว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบ x จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งของข้อนี้นะคะก็มีค่าเป็น3อันนี้คิดเลขออกมาได้เลยเพราะว่าโจทย์เนี่ยให้มาเป็นตัวเลขละ แต่ในกรณีที่อย่างเป็นอย่างข้อ2เนี่ยเขาบอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเหมือนกันคือสั่งเหมือนกันเลยเฉลี่ยแต่ไม่ได้ให้มันเป็นตัวเลขโจทย์บอกมาว่าจาก x ถึง x บวก2หมายความว่าข้อนี้จะต้องตอบอยู่ในรูปตัวแปรเพราะเขาไม่ได้ให้มาเป็นตัวเลขทั้งหมดถูกไหมจุดเริ่มต้นน่ะคือ x ส่วนจุดปลายอ่ะ คือ x บวก2เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตรเดิมเลยนะคะก็คือ f x บวก h ลบ f x ส่วน h เราก็แทนค่าไปเลยอันแรกเป็นจุดปลายก่อนถูกไหมก็ต้องเป็น f ของ x บวก2ลบ f ของ x แล้วส่วนด้วย x บวก2ลบ x ก็คือเอาจุดปลายไปลบกับจุดเริ่มต้นคราวนี้ไอ้ตรงนี้แหละคือประเด็นสำคัญ fx เนี่ยไม่มีปัญหาเพราะ fx เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ x กำลัง2บวก 2x บวก1ก็คือตัวที่โจทย์ให้มาถูกไหมแต่ไออันที่มันเป็น x บวก2เนี่ยจะทำยังไงเราก็จะนำ x บวก2ตรงนี้นะคะอันนี้ ไปแทนที่ x ทุกตำแหน่ง ปกติมันเป็น fx ใช่ไหมแต่อันนี้ถ้ามันเป็น f ของ x บวก h เราก็ต้องเอาไปแทนในที่ที่มันเป็น x ก็จะได้เป็น อันแรกจาก x กำลังสองเนาะก็จะเป็น x บวก2เนี่ยกำลังสอง บวก 2x ก็คือ 2 คูณกับ x บวก 2 แล้วค่อยลบ 1 อันนี้คือ f ของ x บวก 2 นะ ต่อมา fx ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือตัวที่โจทย์ ให้มานั่นเอง แล้วข้างล่างนะคะ x บวก 2 ลบ x สุดท้ายก็เหลือแค่ 2นะคราวนี้เราใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ช่วยนะคะ ข้างบนก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก 4x บวก 4 เอา 2 เข้าไปกระจาย คือเอาเข้าไปคูณให้หมด ก็จะเป็น 2x บวก 4 ลบ 1 แล้วก็กระจายเครื่องหมายลบวงเล็บหลังเนี่ยเข้าไปให้หมดนะคะ ก็จะเป็นลบ x กำลังสองลบ 2x บวก 1 แล้วส่วนด้วย 2ต่อไป คราวนี้ให้ทุกคนสังเกต x กำลังสองลบ x กำลังสองก็หายไป เรามาดูก้อนที่มันเป็น x ก่อน 2x อุ้ย 2x ลบ 2x ก็หายไป เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเหลือแค่ 4x ถูกไหม4x ใช้แล้วไฮไลท์เก็บไว้ก่อนจะได้รู้ว่าอันไหนใช้แล้วอันไหนยังไม่ได้ใช้ คราวนี้มาดูตรงที่มันเป็นตัวเลข 4บวก4เป็น 8 ถูกไหมลบ1บวก1ก็ตัดทิ้งก็จะเหลือ บวก8ส่วน2อย่าลืมนะมันมีส่วนเป็น2ใช่ปะแล้วก็2นะคะเข้าไปหาในครบทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะมีค่าเป็น 2x บวก4จบแล้วข้อนี้นะคะ 2x บวก4เราลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันบ้างนะคะโจทย์ในกรณีที่มันให้มาเป็นแบบข้อความเขาบอกว่าจากวงกลมรัศมียาว r เซนติเมตร จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของพื้นที่วงกลมเทียบกับความยาวของรัศมีเมื่อความยาวรัศมีเปลี่ยนจาก r เป็น r บวก h หน่วยก็คือเซนติเมตรนั่นแหละแต่ตรงนี้ไม่ได้มีผลอะไรนะคะสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของพื้นที่วงกลมเพราะฉะนั้นฟังก์ชันของเราเนี่ย fx ของข้อนี้จะต้องเป็นฟังก์ชันของพื้นที่วงกลมซึ่งเราก็ต้องหาสูตรพื้นที่วงกลมก่อนว่ามันคืออะไรสุดท้ายแล้วมันก็คือ pi r กำลัง2ถูกไหมแต่มันดันเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยสิจาก r ไปยัง r บวก h เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นคือ r จุดปลายคือ r บวก h ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเราจะได้ว่า ฟังก์ชันของ r บวก h ลบฟังก์ชัน r ส่วนด้วย h อันนี้ก็คือจับแทนค่าในสูตร x บวก h อันนั้นไปเลยเนาะแล้วเราก็จะทำการเอา r บวก h เนี่ยไปแทนในฟังก์ชัน r ปกตินะคะก็จะได้เป็น pi r บวก h กำลังสองลบ pi r กำลังสองแล้วส่วนด้วย h ตรงนี้นะคะ ลากเส้นมา คราวนี้ อันนี้เราก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์ช่วยเนาะก็จะได้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวก หลัง กำลังสอง ตรงนี้แล้วก็ลบ pi r กำลังสองส่วน h คราวนี้เนื่องจากว่าวงเล็บแรกนะคะ เรายังจัดการไม่เสร็จ เพราะว่าเราสามารถนำพายเนี่ยเข้าไปกระจายได้ แล้วก็เอาพายเข้าไปคูณให้หมดทุกตัวเลย ก็จะเป็น pi r กำลังสองบวก2 pi rh บวก pi h กำลังสองลบ pi r กำลังสองส่วน h เห็นตรงนี้ไหม pi r กำลังสองกับ pi r กำลังสองลบกันนะคะ ก็ไม่เหลือ คราวนี้ข้างบนมันจะมีตัว h เหมือนกันทั้งสองอันเห็นปะแล้วมันก็ส่วนด้วย h แสดงว่าเราสามารถใช้ h เนี่ยตัดได้ทุกก้อนเลยนะคะ ก็จะเหลือแค่2 pi r บวก pi h คำตอบข้อนี้ก็คือตัวนี้ บางคนก็จะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมคำตอบถึงไม่ใช่ตัวเลขเหตุผลเพราะว่าโจทย์นะคะไม่ได้ให้มาเป็นตัวเลข ถ้าโจทย์ให้เป็นตัวเลขคือจะง่ายกว่านี้เยอะเลย แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์ให้เป็นตัวแปร แล้วสูตรมันเป็นแบบเนี้ยก็ต้องทำใจนิดนึงว่ามันจะต้องยาวนะคะ แต่ว่าถ้าเราเรียนเรื่องการ diff เนี่ยเดี๋ยวเราสามารถเอาการ diff เนี่ยมาช่วยในเรื่องของพวกนี้ได้ ซึ่งมันเป็นหัวข้อถัดไปของ อันนี้นะคะ อย่างอันเนี้ยโจทย์ให้มันเป็นตัวเลขถูกไหมเขาบอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบ x ของฟังก์ชันต่อไปนี้ ฟังก์ชันให้มาเป็น square root ก็จริงแต่ไม่ยากเลย เพราะว่าโจทย์ให้ x 1เป็นตัวเลข x 2เป็นตัวเลข สบายใจได้เลย ข้อนี้เกิดจากการคำนวณอย่างเดียว ก็จะได้เป็น f 12 คือเอาจุดปลายมาเป็นตัวตั้งนะคะ ลบ f 5ส่วนด้วย 12 ลบ 5อันนี้คือสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น เอา 12 เข้าไปแทนเนาะ 12 บวก 4 ก็ได้เป็น root 16 เอา 5 เข้าไปแทนก็เป็น root 9 แล้วส่วนด้วย 7 นะคะ root 14 root 16 มีค่าเป็น 4 root 9 มีค่าเป็น 3 แล้วก็ส่วนด้วย 7 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ ก็คือเศษ1ส่วน 7 เสร็จแล้ว1ส่วน7อย่างข้อ2เนี่ยฟังก์ชันให้มาเป็น x กำลัง2บวก1ไม่มี square root ก็จะง่ายหน่อย แต่โจทย์ก็ดันให้อาจจะใจร้ายนิดนึงให้ x 1เป็นตัวแปร a นะคะ แล้ว x 2ก็เป็น a บวก h แสดงว่านี้เราก็จะต้องทำการแทน f ของ a บวก h เนี่ยลบกับ f ของ a เฉยๆ แล้วส่วนด้วย a บวก h ลบ a แบบนี้ก็คือเอาจุดปลายเนี่ยมาเป็นตัวตั้งทางค่าฟังก์ชัน แล้วก็ตัวส่วนปกติ เพราะฉะนั้นเอา a บวก h นะคะ ไปแทนในที่ x ก็จะได้เป็นอันแรกก็จะเป็น a บวก h กำลังสอง บวก1ลบกับ fa ตรงไหนเป็น x ก็เปลี่ยนเป็น a ให้หมดก็เป็น a กำลังสองบวก1ข้างล่างก็จะเหลือ h คราวนี้คิดเลขข้างบนนะคะ ใช้กำลังสองสมบูรณ์ช่วยเนาะก็จะได้เป็น a กำลังสองบวก 2ah บวก h กำลังสองบวก1แล้ววงเล็บหลังเนี่ยกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปเลย ก็จะได้เป็นตัวนี้ คราวนี้ อันนี้กำลังสองต้องอยู่ข้างใน h นะคะเดี๋ยวเผื่อบางคนงง เป็นแบบนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่า a กำลังสองเนี่ยตัดกับ a กำลังสองได้ถูกไหม1ตัดกับลบ1ได้ คราวนี้ข้างบนก็จะเหลือ h ทั้ง2อัน แล้วตัวล่างก็มี h อีก เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา h เข้าไปหารนะคะ เหมือนดึงตัวร่วมอะดึงออกมา แบบนี้ สุดท้ายคำตอบข้อนี้นะคะ ก็จะเหลือ 2a บวก h เฉยๆแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ คือมันจะตอบในกรณีที่เป็นตัวแปรได้ก็ต่อเมื่อโจทย์เนี่ยให้มาเป็นตัวแปรนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ โจทย์ให้เราหาฟังก์ชันเอง เขาบอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย ยังอยู่ในหัวข้อเดิมเนาะ ก็คืออันที่ยังไม่มีลิมิตนะคะ ของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเมื่อเทียบจากความยาวด้าน เมื่อความยาวด้านเปลี่ยนจาก 5 ไปเป็น 8 เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องหาฟังก์ชันก่อน แต่เผอิญว่าอันนี้ต้องกำหนดก่อน ให้ x แทน ความยาว ของสี่เหลี่ยม จัตุรัส เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการเกี่ยวกับเรื่องอะไร โจทย์ต้องการเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่จัตุรัส เพราะฉะนั้นสูตรของพื้นที่ว่าไง ด้านคูณด้านถูกไหม หรือด้านกำลังสอง เพราะฉะนั้นดังนั้น ฟังก์ชันอันเนี้ยก็จะได้เป็น x กำลังสอง แล้วโจทย์ก็บอกว่าเปลี่ยนจาก 5 นิ้วไปเป็น 8 นิ้ว แสดงว่าทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้ f8 ลบ f5 แล้วส่วนด้วย8ลบ5แล้วเราก็เอา 8 เนี่ยไปแทนในที่ x 8กำลังสองได้ 64 เอา 5 ไปแทนในที่ x เหมือนกันได้ 25 แล้วข้างล่างเหลือ 3 64 ลบ 25 ได้เท่าไหร่ ได้ 39 ส่วน 3 เพราะฉะนั้นจับหารกันออกมานะคะ อัตราการเปลี่ยนแปลงก็คือ 13 จบเลย ตอบแล้วนะคะ คราวนี้มาดูในกรณีที่เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเมื่อ x มีค่าใดๆบ้าง อันนี้ก็คือจะต้องมีลิมิตละ เขียนว่าจะต้องมี ลิมิต อย่างนี้เขาบอกว่าให้ฟังก์ชันเนี่ยเป็น 4x กำลัง2บวก3 ข้อ1เนี่ยให้หาว่า x มีค่าเป็นใดๆ ก็คือโจทย์ไม่ได้บอกมาก็ต้องตอบอยู่ในรูปของตัวแปร แต่อย่างข้อ2นะคะ ก็โจทย์ก็เปลี่ยนใหม่ก็ให้ x เป็น 0.5 เพราะฉะนั้นถ้าหาข้อ1ได้ ข้อ2ก็หาได้แล้วก็แค่เปลี่ยนฟังก์ชันเนี่ยเป็น 0.5 นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีทำมาดูข้อที่1ก่อน ข้อที่1ไฮไลท์เก็บไว้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นข้อที่1นะคะ วิธีการคิดก็คือเราจะใช้เหมือนเดิมเลย ลิมิตของ h เข้าใกล้0เมื่อโจทย์ก็ ให้เป็นอะไรไม่รู้อะแต่สูตรคือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการแทนค่าในฟังก์ชัน x บวก h เนี่ยต้องเอาไปแทนที่ในตัวแปร x นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น 4 วงเล็บ x บวก h กำลัง2แล้วบวกกับ 3 ถ้า fx เฉยๆ ก็คือตัวนี้ได้เลย แต่สิ่งสำคัญคืออย่าลืมใส่วงเล็บเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นความหมายเปลี่ยนเลย แล้วก็ส่วนด้วย h คราวนี้เราจะใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ช่วย ข้างในวงเล็บนะคะ ก็จะเป็น อันนี้เขียนอันนี้ไว้ก่อน หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อันนี้ก็กระจายเครื่องหมายลบ เพื่อให้วงเล็บหายนะคะ แล้วก็ส่วนด้วย h ต่อมา แล้วก็เอา 4 คูณเข้ามา เป็น 4x กำลังสองบวก 8xh บวก 4h กำลังสองบวก 3 ข้างหลังก็ลอกมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาเช็คว่า เฮ้ย มีตัวไหนที่สามารถตัดกันได้บ้าง ปรากฏว่ามันมีอยู่นะ ก็คือ 4x กำลังสองลบ 4x กำลังสองหายไป ถูกไหม3ลบ3ก็หายไป คราวนี้เราจะทำการแบ่งครึ่งละ มาคิดต่อ เพราะว่าเขียนไม่พอนะคะ ก็จะได้เป็น ลิมิตของ h เข้าใกล้0โดยที่ข้างบนน่ะตัวแปรที่เราสามารถดึงได้เหมือนกันคือตัว h ถูกไหม ก็จะเหลือ 8x บวก 4h อันนี้คือตัวในวงเล็บนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่า h ตัด h เนี่ย ทำได้แน่ๆ แล้วมันก็จะเหลืออะไร เหลือลิมิตของ h เข้าใกล้0ของ 8x บวก 4h แต่เขาบอกว่า h มีค่าเป็นเลขอะไร เลข0เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็จะหายไปนะคะ เราก็จะเหลือแค่ 8x เพราะฉะนั้นข้อ1นะคะ ก็ตอบได้เลยว่าเป็น 8x อันนี้คือคำตอบของข้อ1เพราะเราให้ h เป็น0ไปแล้ว เราจะใส่ x เป็น0ไม่ได้นะคะ เพราะโจทย์เขาให้เป็นตัวแปร h ไม่ใช่ x นะคะ อาจจะงงๆนิดนึงนะ คราวนี้เรามาดูคำตอบของข้อ2 ข้อ2เนี่ยก็เอามาคิดต่อจากข้อ1ได้เลย เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันเดียวกันนะคะ แค่อันนึงบอกค่า อันนึงไม่ได้บอกค่า เนื่องจากว่าข้อ1เนี่ยเราได้ 8x ใช่ป่ะ แล้วข้อ2บอกว่าให้ x มีค่าเป็น 0.5 เพราะฉะนั้น8คูณ 0.5 คำตอบคือ 4 อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อ2ได้เลย เพราะฉะนั้นก่อนจะหาค่าได้อะก็ต้องใช้วิธีจากสูตรเต็มอะมาคิดแบบนี้ก่อน ซึ่งมันจะยาวมากยิ่งฟังก์ชันยกกำลังเยอะๆถูกไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวช่วยนะคะ โดยใช้การอนุพันธ์หรือว่าการดิฟ แต่ว่ามันจะเป็นหัวข้อถัดไปอย่างที่บอกนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราเรียนอนุพันธ์เสร็จเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูอันนี้เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงไม่มีคำว่าเฉลี่ยนะคะ เมื่อ x มีค่าเป็น 1 แสดงว่านี้ต้องใช้สูตรที่มันมีลิมิตนะคะ เราก็ใช้อันเดิมเลย เขียนสูตรให้คล่องก่อนเนาะ ลิมิตของ h เข้าใกล้ 0 เมื่อ f(x) บวก h ลบ f(x) ส่วนด้วย h นะคะ อันนี้คือสูตรแบบเต็มๆ แล้วก็แทนค่าไป เอา x บวก h ไปแทนใน x นะคะ ก็จะได้เป็นอันนี้สูตรก็คือแบบวิธีทำคือจะยาวมากเลยนะข้อนี้ เพราะว่าฟังก์ชัน fx มันก็ยาวด้วยนะคะ เราก็จะได้เป็น 2 คูณ x บวก h กำลัง2ลบก็คือลอกลงไปเลยทั้งหมดนี่ แล้วลบกับ fx แต่ fx เราไม่ต้องคิดเลขอะไรเลย เพราะโจทย์ก็มี fx อยู่แล้วถูกไหมแล้วก็ส่วนด้วย h อันนี้ h นะคะ ไม่ใช่ n เป็น h ของ f อันนี้ h เข้าใกล้ศูนย์ข้างในวงเล็บก็คิดให้เรียบร้อยเนาะ สมมติอ้อมคูณเข้าเลยแล้วกันเนาะ ก็จะได้ 2x กำลัง2บวก 4xh บวก 2h กำลัง2ลบ x ลบ h บวก3อันนี้คือวงเล็บเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงข้างหลังเนี่ยมันมีเครื่องหมายลบอยู่นอกวงเล็บใช่ปะกระจายให้เรียบร้อยเลย ก็จะได้เป็นตัวนี้ คือโจทย์ก็จะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าฟังก์ชันมันยาว แล้วเราก็มาดูว่าอันไหนที่สามารถตัดกันได้ก็ตัดไปเลย อย่าง 2x กำลัง2เนี่ยหายถูกไหมลบ x บวก x ก็หาย3ลบ3ก็หาย จริงๆอ่ะถ้าเราทำโจทย์มาสักพักนึงจะเห็นว่าไอ้ก้อนที่มันไม่มีตัวแปร h อ่ะจะหายไปตลอดเลยถ้าสังเกตนะ เพราะฉะนั้นอ่ะอันเนี้ยมันก็จะเหลือลิมิตของ h เข้าใกล้0โดยที่อ่ะก็จะเหลือ 4xh บวก 2h กำลัง2ลบ h ส่วน h แล้วข้างบนกับข้างล่างเนี่ยสามารถตัดได้ด้วย h ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะทำการดึงตัวร่วมมาก่อนให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ แล้ว h ก็จะตัดกับ h เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเป็นลิมิตของ h เข้าใกล้0ของฟังก์ชัน 4x บวก 2h ลบ1ปรากฏว่าเขาบอกว่าให้ x เนี่ยเข้าใกล้0แสดงว่าเราก็จะแทนค่า h เป็น0ก็จะตัดก้อนนี้ทิ้ง ก็จะเหลือ 4x ลบ1แต่โจทย์ดันบอกว่าให้ x มีค่าเป็น1งั้นเราก็แทนค่าไปเลย4คูณ1ลบ1มีค่าเป็น3คำตอบข้อนี้นะคะ ก็จะตอบ3โจทย์ข้อนี้นะคะบอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชัน โดยที่ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น f(x) เท่ากับ3ลบ 5x เทียบกับ x แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่อันที่ไม่มีลิมิตถูกไหมโจทย์ก็ใช้สูตรเดิมนะคะ เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้0แล้วอันนี้ก็ลอกฟังก์ชันมา ย้ำอีกทีหนึ่งนะ จะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมีลิมิต อันไหนไม่มีลิมิต จะมีลิมิตก็ต่อเมื่อ x มีค่าเดียวนะคะ แต่ถ้าโจทย์บอกว่าจาก a ไป b จากนู่นไปนี่อันนั้นนะคะ คือสูตรที่ไม่มีตัวลิมิตนำหน้า อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เราจะนำ x บวก h เนี่ยไปแทนในที่ x ฟังการออกเสียงดีๆนะ x กับ h บางทีมันใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นเอาฟังก์ชันแรกก่อนเนาะ x บวก h ก็จะได้เป็น3ลบ5คูณ x บวก h ลบกับ fx fx ก็โจทย์ให้มาอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็ส่วนด้วย h อย่างที่บอกในข้อเมื่อกี้นะคะ จะให้สังเกตว่า ถ้าสมมติเราจะหาค่าเนี่ย สุดท้ายแล้วก้อนที่มันไม่มี h อ่ะ มันจะถูกหักล้างกันเองอ่ะลองดูอันนี้นะว่าจริงไหม อันนี้กระจายเข้าไปเนาะ ก็จะเป็นลบ 5x ลบ 5h กระจายลบเข้าไปให้วงเล็บหาย อ่ะ ให้ทุกคนสังเกต อย่าง3เนี่ย3มันไม่มี h ถูกปะเพราะฉะนั้น3ลบ3ก็หายไป เห็นปะอันไหนไม่มี h มันจะหายไป ลบ 5x บวก 5x ก็หายไป เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ข้างบนก็จะเหลือลบ 5h ข้างล่างก็จะเหลือ h ตัดกันออกมานะคะ ก็จะเหลือลิมิต h เข้าใกล้0 h ตัด h ได้ลบ5คำถามคือถ้าตัดไปตัดมาแล้วฟังก์ชันที่อยู่หลังลิมิตเนี่ยไม่มีตัวแปร h เราจะทำยังไง ก็ตอบไปเลยว่าลิมิตค่าคงที่จำได้ใช่ไหมลิมิตค่าคงที่มีค่าเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นต่อให้โจทย์ต้องการให้ x เป็น 8 8 ก็ไม่มีที่แทนอยู่ดี เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็ตอบ 5 ได้เลยนะคะ คราวนี้มาดูในกรณีที่ฟังก์ชันมันยาวขึ้นบ้างนะคะเผื่อบางคนจะแบบว่าเห็นอันสั้นๆแล้วทำได้พอมาเจออันยาวแล้วแบบอาจจะงงอย่างเงี้ยเวลาเจอโจทย์ของที่โรงเรียนนะคะเขาบอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชันนี้เทียบกับ x เมื่อ x เท่ากับ 1 ก็ทำเหมือนเดิมเลยเขียนสูตรก่อนนะคะลิมิตของ h เข้าใกล้0ของ fx บวก h ลบ fx แล้วส่วนด้วย h นะคะ ตรงที่มันเป็น x บวก h ทำยังไงก็ทำเหมือนเดิมเอาไว้แทนในที่ตัวแปร x ถูกไหมก็จะได้เป็น3ลบ2วงเล็บ x บวก h ลบกับตัวเนี้ยยกกำลัง2แล้วค่อยมาลบกับฟังก์ชัน fx ซึ่ง fx เรามีอยู่แล้วถูกปะก็คือก้อนนี้ จัดการเลยนะคะ อย่าลืมนะเวลากระจายเสร็จใช่ปะให้จำเอาไว้เสมอว่าก้อนไหนที่ไม่มี h เดี๋ยวมันก็หักล้างกันเอง ในวงเล็บก็คิดให้เรียบร้อยก่อนสมมติอ้อมคิดออกมาแบบสมมติพี่คิดออกมาในกรณีที่กระจายเครื่องหมายลบอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะก็จะได้เป็น3ลบ 2x ลบ 2h ลบ x กำลัง2ลบ 2hx ลบ h กำลัง2อันหลังก็กระจายเครื่องหมายลบเข้าไปให้หมดเลย ก็จะได้แบบนี้ มาเช็คอันที่เป็นตัวเลขก่อนลองดูซิว่าไม่มี h แล้วจะหายจริงไหมจริงเชื่อเหอะ3ลบ3ก็หายลบ 2x บวก 2x ก็หายลบ x กำลัง2บวก x กำลัง2เห็นปะหายหมดเลยก้อนที่ไม่มี h เพราะฉะนั้นข้างบนตรงนี้นะคะเมื่อกี้ลืมเขียนลิมิตเติมคำว่าลิมิตเข้าไปด้วย จริงๆไม่เขียนก็คือผิดเหมือนกันนะ เมื่อกี้ลืมนะคะ ขอโทษที ข้างบนเราก็ดึง h ออกมาได้ปะ ก็จะเหลือลบ2ลบ 2x ลบ h ถูกไหม ถ้าดึง h ออกมานะคะ ก็จะเหลือลบ2ลบ 2x ลบ h แล้วส่วนด้วย h ปรากฏว่า h กับ h ก็จะตัดกัน คราวนี้เราก็แทนค่าลิมิตไปเลย เขาบอกว่า ให้ h เป็น0ถูกไหม อันไหนมี h อันนั้นเป็น0อันนี้ก็ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นทำไปทำมาก็จะเหลือลบ2ลบ 2x แต่เนื่องจากว่าโจทย์บอกว่าให้แทน x เท่ากับ1แล้วก็ทำการแทนค่าเข้าไป สุดท้ายและท้ายสุดนะคะคำตอบก็เป็นลบ4นั่นเอง